ล่าสุดมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าน้องอุตะนั้นเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงแน่นอนในเนื้อเรื่องหลักของวันพีชสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเรื่องราวและกันที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับวันพีชฟิล์มเรดนะครับและก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักวันพีชด้วยนะครับเนื่องจากว่านะครับล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเป็นการเปิดเผยไปในไกลๆแหละครับว่าทางด้านของน้องอุตะนั้นนะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับก็จะพูดจัดหนักจัดเต็มเลยล่ะแล้วก็นะครับเกี่ยวกับการโปรโมทของแชงด้วยนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะโปรโมทหนักมากๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่ามีความเชื่อมโยงกันและกันกับ movie Film Red นะครับก็ถ้าใครอยากไปดูแชงเนี่ยมันก็ต้องไปดู movie ครั้งนี้ใช่ไหมจึงทำให้นะครับก็เลยมีการใส่นะครับเรื่องราวของแชงมาณช่วงเวลานี้ด้วยนะครับผมเชื่อว่ามันก็คงจะเป็นการตัดสินใจของอาจารย์โอดะแล้วแหละครับที่มีการใส่มาณช่วงนี้นะครับเพราะมันทำให้นะครับยิ่งกระตุกต่อมอยากดูของแฟนคลับวันพีชมากขึ้นไปอีกนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็น movie Film Red ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่านะครับเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีการ spoil นะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับข้างในนะครับก็สามารถวางใจได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็หลบมาเหมือนกันนะครับก็คือก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะว่าเนื้อเรื่องนะครับของ movie Film Red เป็นอย่างไรแต่ก่อนที่คุณนั้นนะครับจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับสำหรับตัวอย่างและการในการโปรโมทเกี่ยวกับ Movie Film Red นะครับก็คือจะมีตัวอย่างว่าแชงคูดนั้นจะมีลูกสาวของตนเองใช่ไหมอย่างน้องอุตะนะครับซึ่งลูกสาวของแชงคนนี้นะครับก็เหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับเสียงดนตรีเสียงเพลงซึ่ง Movie Film Red ครั้งนี้นะครับเพลงเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเล่นเอานะครับ Dragon Ball Movie ของผมนั้นหมองไปเลยแหละครับแม่ฝั่งนั้นนะครับไม่มีเพลงนะครับเน้นภาพอย่างเดียวอ่ะก็ยังโอเคอยู่แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมจะมาพูดเลยเพราะว่าปกติแล้ว movie วันพีชนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าอาจารย์โอดานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะส่วนนั้นส่วนนี้อาจารย์โอดานั้นเข้ามาช่วยนะครับในการดูแลแต่ในท้ายที่สุดในหลายๆ ครั้งนะครับตัวละครนะครับในของ movie นั้นก็ไม่ถูกนับรวมนะครับอยู่ในจักรวาลหลักของวันพีชนะครับเขายังไงนะครับอย่างเช่นดักลาสบูเลตก็ได้ movie ก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าเป็นลูกเรือของโรเจอร์ใช่ไหมแต่พอในท้ายที่สุดนะครับเมื่ออาจารย์โอดามีการเปิดเผยชื่อลูกเรือของโรเจอร์ก็ไม่มีดักลาสบูเลตอยู่ในนั้นนะครับซึ่งเท่ากับว่าดักลาสบูเลตนั้นนะครับก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่ในจักรวาลหลักหรือในกรณีที่บางตัวละครนั้นมีตัวตนในจักรวาลหลักนะครับอย่างชิกินะครับชิกิราชสีห์ทองคำนะครับที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตแค้นนะครับของโรเจอร์ซึ่งแน่นอนนะครับมันควรจะเก่งมันควรจะแกร่งใช่ไหมแต่ว่าใน movie นั้นกากเหลือเกินนะครับก็คือเป็นตัวละครที่มีชื่ออยู่นะในเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่ว่าจะนับเหตุการณ์มารวมนะครับในเนื้อเรื่องหลักไม่ได้ซึ่งล่าสุดนะครับน้องอุตะของเรานั้นนะครับก็ในมังงะวันพีชในตอนที่ 1055 นะครับก็มีการเปิดเผยหน้าค่าตาของน้องแกนะว่าน้องแกนั้นมีอยู่จริงเท่ากับว่าอุตะใน movie นั้นนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่มีอยู่จริงแน่นอนนะครับในเนื้อเรื่องหลักวันพีซนะครับส่วนถามว่าเหตุการณ์นั้นจะถูกนับรวมในเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่าโดยส่วนตัวนะครับหากย้อนไปในอดีตนะครับในเรื่องราวของชิกินั้นนะครับเท่ากับว่านะครับโอกาสน้อยมากๆเลยที่น้องอุตะนั้นนะครับจะมีเนื้อเรื่องนะครับอยู่ในเนื้อเรื่องหลักของวันพีซนะครับและจริงๆเนี่ยต่อให้ไม่อ้างอิงกับชิกิมันก็ยังไม่มีส่วนไหนนะครับที่สามารถเชื่อมโยงได้นะครับมันเชื่อมโยงกันยากมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับน้องอุตะนะครับเป็นว่าไปดู movie ครั้งนี้นะครับไม่ต้องไปคาดหวังเยอะนะครับว่าอุตะนั้นจะมีแบบว่าเหตุการณ์นะครับที่เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องหลักได้รู้เพียงแค่ว่าน้องอุตะนั้นนะครับโอเคถูกนับว่ามีอยู่จริงแล้วกันในจักรวาลวันพีซนะครับจักรวาลหลักของเนื้อเรื่องอ่ะเพราะนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับส่วนนี้เพิ่มให้ละกันนะครับคาดเดานะใน movie Film Red นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้จะขออ้างอิงนะครับจากมังงะวันพีซละกันเนาะอย่างมังงะวันพีซเนี่ยในตอนล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยว่าฮาคิของแชงค์นั้นทรงพลังมากแค่ไหนโดยทรงพลังนึกว่าพลังใบนะครับคือความแข็งแกร่งของฮาคิของแชงค์นั้นนะครับขนาดนั่งกงเหล้าอยู่ไกลๆนะครับยังทรงพลังสุดๆเล่นเอาคนที่อยู่ไกลๆนั้นยังสัมผัสได้เลยแหละครับว่าไอ้นี่แม่งฮาคิราชันโคตรแข็งแกร่งเลยพลเรือเอกอย่างเรียวคุกิวนะครับที่ว่าแน่ที่ว่าเฉงนะครับที่ว่าห้าวส้นทีสุดๆเลยยังต้องถอยทัพนะครับเมื่อเจอนะครับฮาคิของคุณลุงขี้เมานะครับอย่างแชงคูดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นการเชื่อมโยงก็ได้นะกับ movie ที่จะถึงนี้เราคงได้เห็นนะครับฮาคิที่ทรงพลังของแชงคูดเสียทีนะครับในเมื่อวันพีชฟิล์มเรดนั้นมีการจั่วหัวเกี่ยวกับแชงนะครับแม้จะไม่ปรากฏตัวจะไม่มาต่อสู้จะไม่โชว์พลังอันแข็งแกร่งของตนเองเลยผมว่านะครับอาจารย์โอดานั้นก็ใจร้ายนะครับกับแฟนคลับวันพีชเหลือเกินนะครับเพราะว่าเอาแชงนั้นมาโปรโมทแบบหนักๆขนาดนี้นะครับมันต้องมีเนื้อเรื่องของแชงเนี่ยแบบหนักๆด้วยเช่นกันสิไม่อย่างนั้นนะครับมันจะไปสนุกอะไรซึ่งเอาจริงๆนะการปรากฏตัวขึ้นของแชงครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับเพื่อมาโปรโมทวันพีชฟิล์มเรดชัดๆเลยนะครับเพราะปกติแล้วพี่แกนั้นก็ออกมาน้อยอยู่แล้วใช่ไหมแทบไม่ออกมาเลยนะครับในแต่ละภาคนะครับแต่อาจารย์โอดานั้นเลือกได้ตัดสินใจนะครับให้ออกมานะครับในช่วงใกล้จบภาควาโนะซึ่งจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับกับ movie Film Red นะครับซึ่งอันนี้ก็เจตนารมณ์ชัดเจนเลยล่ะว่าอาจารย์แกนั้นต้องการโปรโมทนะครับ movie อย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมจริงๆมันก็แปลกนะครับตามวิสัยของอาจารย์โอดาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์แกไม่ค่อยจะสนใจ movie สักเท่าไหร่นะครับเพราะต่อให้มีนะครับ movie มาก็ไม่ค่อยเอาตัวละคร movie นั้นมาโปรโมทนะครับในเนื้อหาของมังงะนะครับแต่หนนี้เนี่ยก็คือโปรโมทแบบจัดหนักจัดเต็มเลยก็หวังว่านะครับมันจะมีเนื้อเรื่องนะครับในหลายๆส่วนนั้นเชื่อมโยงนะครับกับเนื้อเรื่องหลักของวันพีซแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับก็คงผิดหวังน่าดูเลยแต่โดยส่วนตัวนะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับหมายถึงว่าก็ไม่ได้คาดหวังถึงขนาดที่ว่านะครับเนื้อเรื่องใน movie นี้จะมีการเชื่อมโยงกันนะครับกับเนื้อเรื่องจักรวาลหลักเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็โอกาสยากอยู่แล้วนะครับที่มันจะเชื่อมโยงกันแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะไปดูใน movie ครั้งนี้นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปว่าอยากไปดูพลังของแชงค์นะครับว่าพลังของแชงค์นั้น ถ้าปรากฏใน movie นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าพี่แกนั้นจะออกมาเพียงแค่3วิในตอนท้ายเนี่ยอันนั้นก็หือโหดร้ายนะครับกับแฟนคลับวันพีซเหลือเกินซึ่งส่วนนี้นะครับก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับหรือไปดูลูฟี่นะครับว่าเกียร์5นั้นจะมาหรือเปล่าเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับ movie ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการโปรโมทที่มันหนักมากๆและที่ไทยนั้นถามว่ามันมาช้านะครับกว่าญี่ปุ่นเยอะไหมจริงๆไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับคือห่างกันนิดเดียวเท่านั้นซึ่งถือได้ว่านะครับโอเคเลยล่ะสำหรับแฟนคลับชาวไทยนะครับก็ต้องไปรอดูนะครับซึ่งอย่างผมเนี่ยส่วนตัวนะผมก็จะไปดูนะครับในแบบภาคไทยนะเพราะว่าอยากจะดูนะครับว่าภาคไทยจะเป็นอย่างไรนะครับในหนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคาดหวังเลยนะครับว่าจะเป็นส่วนที่ดีส่วนเรื่องราวของน้องอุตะนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยทำนะครับในตอนที่ movie ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องอุตะนั้นจะมีความสำคัญพลังของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนนี้นะครับก็ไปรอในการรับชมได้เลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอัปเดตและการเกี่ยวกับเรื่องราว movie Film Red นะครับที่จะมาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกคนนั้นก็เฝ้ารอในการรับชมแหละเพราะว่าเรื่องราวหนนี้นะครับมันมีเรื่องราวนะครับที่เชื่อมโยงกับแชงคูดค่อนข้างเยอะซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่ยอดฮิตยอดนิยมสุดๆเลยนะครับและผมก็เชื่อนะว่า movie ครั้งนี้นะครับจะสร้างรายได้ที่มหาศาลด้วยนะไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือว่าทั่วโลกเพราะดูแล้วนะครับมีการโปรโมทแบบจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าน้องอุตะนั้นจะมีเรื่องราวนะครับที่เชื่อมโยงกับจักรวาลหลักหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ตัวละครนะครับที่มีอยู่จริงเท่านั้นในเนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะก็ลองคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นข้างล่างนี้มาได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรนะครับเนื้อหาอะไรคอมเมนต์มานะครับอาจจะเรื่องเบาๆเรื่องหนักๆก็ได้นะเรื่องจัดอันดับอะไรอย่างนี้ช่วงหลังเราไม่ค่อยทำจัดอันดับเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ